สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีทุกค
สวัสดีครับ สวัสดี
น
โฟกัสเองนะคะทุกคนแล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุกคน
ครับ พี่เมย์ครับ
ในวันนี้ทุกคนเรานะคะจะมาเล่นระบองยาน
ด่าน
อะไรกับพี่ฟิ
วันนี้เราจะมาเล่นด่านที่มีชื่อว่า
ล์ม
ว่าว่า
God's
หรือว่า
Island เกาะพระเจ้า
ก่อนอ่าใช่นะคะทุก
มั้ง
เฮ้ยมันคืน
คนนี่ไง
ครับ
เริ่มมาก็คือ
เกมเริ่มแล้วเกมนี้จะแบ่งเป็นสองทีมก็คือทีมผู้รอดชีวิตกับทีมพระเจ้าพระเจ้าต้องหาวิธีในการ
ทำลาย
ทำลายผู้รอดชีวิต
ใช่ค่ะ
นะครับผมประมาณนี้ง่ายไหม
เออ เอาตัวรอดจากพระเจ้านั่นเอง
เฮ้ยโฟกัสเป็นพระเจ้า
ใช่
เอาเลยว่ากัน โฟกัสยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะมา
เริ่มมาโฟกัสก็เป็นพระเจ้าแล้วโอ้ไม่
เฮ้ยโหมีจออะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เบาเลยนะโฟกัสเบาเลยนะ
คืออะไรอ่ะ โอเค
อย่าทำพิมพ์ตายเด้อ
เอาพี่ฟิล์มก็กำลังเดินพร้อมแล้ว
พระเจ้าขึ้นมาแล้ว
พายุสายฟ้าเริ่มเลย
มันจะมีกฎแบบว่าการจะกดอะไรก็โอ้ย
นี่นะโฟกัสบังคับเป็นเมฆนะพายุไฟสายฟ้าโอ้
เอาตายแล้วเหรอพี่พิม
ใช่
ได้เพชรด้วยโฟกัส
โอ้โห กัดเจ็บไปสี่คน
นี่คือคนอะ
หมดแล้วมั้ง
ฮะ
สิบ
ไม่จริง
โอ้โหโฟกัส ฟ้าผ่าผู้รอดชีวิตไม่เหลือเลยเหรอไม่เหลือผู้รอดชีวิตเลย
โอ้กัดอย่างโหด
อะไรครับเนี่ยเลยมัวๆนะ
เมฆค่อนข้างแบบว่าควบคุมได้เร็วเลยนะพี่ฟิล์ม
ใช่
อ้าวเหลือสามผู้รอดชีวิต
อ๋อเหลือผู้เล่นสามคน
ต่อไปภูเขาไฟไหม
น้ำท่วมน้ำท่วม
ไปน้ำท่วมอ่านน้ำท่วมมา
น้ำท่วมมันจะเป็นยังไงกัน
น้ำท่วมใกล้เข้ามาแล้วมาแล้วใครไม่
อ๋อ โอ้ย
โอ้ยจู่
ขึ้นที่สูง
โลกก็ท่วม
โอ้ยพระเจ้าลงโทษพวกนายไม่ยอมทำความดีกันเป็นไง
ขอให้พระเจ้าลงโทษพวกเธออย่างหนัก
เอ้า อะไรอ่ะเอ้าก็ชนะเหรอ
<laughs> โอ้ มาแบบงงๆนะ
พระเจ้ากำจัดทุกคน
ว้า
โอ้ยโหดเกินไปเปล่า
ย
ทุกคนต้องทำความดีใครไม่ทำความดีเดี๋ยวพระเจ้าลงโทษนะจะบอกให้ เออมา
โอ้ย
ดูซิเข้าตาต่อไป
โอ้ยทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ
สวัสดี เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี Family Gang นะคะ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาตานี้นะคะทุกคนมาดูกันว่าใครนะคะจะได้เป็นพระเจ้านะคะตอนนี้
แล้ว
พี่
คือมีคน
ตอนนี้
ฟิล์ม
ใหม่
มีคนเล่น
พี่ฟิล์ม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 
เก้าคน ถ้าฟิล์มเป็นนะ ฟิล์มจะกำจัดโฟกัสเป็นคนแรกยังไงล่ะ
อ้า พี่ฟิล์ม
เออ
อย่างกันล็อกไว้เลย
ลิ้นเป็นไร
ลิ้นเป็นเลย
เธอเตรียมเอาตัวรอดเธอทำความดีหรือเปล่า
สอง หนึ่ง
นี่เธอน้ำท่วมนี่เธอไม่รอดเลยนะอยู่ในนี้
พระเจ้ามาแล้ว
กินขนมรอดีกว่า
แอบดูนี่พระเจ้าทำอะไรเนี่ย พระเจ้าทอร์นาโดวะเนี่ย
ทอร์นาโดละกัน
อ้าอยู่นี่อยู่นี่รอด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  ไหนแอบดูดิบูทโดมาแล้วอะมาแล้วอะ
โอ
ว้า
โอ้ยพายุทำของข้าวของพังหมดเลยมาอีกแล้ว
้ย โอ้ย
ดูดิผนังหายไปข้างหนึ่งเลย
โอ้ยพังไปซะพังไปซะ
โอ้ยมาอีกแล้ว ทอร์นาโดจะโหดร้ายเลยขนาดนี้เนี่ย
โอ้
พระเจ้าเป็นไรอะพระเจ้าเป็นไรอะ
เจ้ามันมัน
พระเจ้ามันมาก
<laughs> รอ
ไม่มีใครตุยเลย
ด เจ็ดผู้เล่นรอดชีวิตนะจ๊ะ
นี่บอกว่ารอดหมดอะ
จะบอกให้
งั้น
อุ้ยอุ้ยนี่ห้องอะไรเนี่ยขอกัดโอ้ยดูดิโดนอะไรทับ
เอา
น้ำท่วม
เลย
เหรอ
อะไรส่องจอฉันเหรอเกินไปหรือเปล่า
โอ้ยพระเจ้าทำน้ำท่วมแล้วเราจะขึ้นไปยังไงทันแล้วเนี่ย
น้ำท่วมอะไรมันทะเลทรายมันทะเลทราย
โอ้พายุทะเลทรายโฟกัสเราต้องหลบต้องหลบเมื่อกี้หลบแล้วถูกแล้ว
มีทะเลทราย เอ้ย
หลบไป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 เออ
โอ้ยได้เพชรมาด้วยได้เพชรมาด้วย
โอ้นี่ไงเกือบ
กินขนมลาแบบชิวๆ
เกือบตายเกือบเข้าตาเลยเห็นไหม นี่นะแล้วก็รอดไปได้อย่างง่ายดายหรือเปล่า เอ
<laughs>
อมา รอดแล้วสูแล้ว
งั้นเหลืออันสุดท้ายหรือเปล่า
เป็นไรอ่ะ เอาชีวิตรอดจากฝนดาวตกเอ้ยตก
มา
หมุนดาวตก
ว้า
ดาวตกโอ้ยโอ้ยมันไม่ใช่ฝนดาวตกนี่มันอุกกาบาตนะเนี่ย
โดนไปซะโดนไปซะ เอ้า หมดแล้วเออ
โอ
หมดแล้วเออ้
รอบนี้พระเจ้าอ่อนดอยมากเลยเนี่ยพี่เบม
โอ้ยโอ้โหแรงมากให้ตายเถอะ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวโฟกัสฝากไว้ก่อนเดี๋ยวโฟกัส
โอ
ฝากไว้ก่อนเถอะพี่ฟิล์มฝากไว้ก่อนเถอะพี่ฟิล์ม
้ หนึ่ง
ได
รอด้ชีวิตจากฝนดาวตกเด้อ
อะไรครับเนี่ย
สุดยอดมาเราจะเล่นอีกตาหนึ่งป่ะ
ผู้รอดชีวิตมีทั้งหมดห้าคนโอ้โหเก็บไว้น้อยน้อยโอ้ my god
โอ้ยนี่บ้านเขาขายเลยนะคนนั้นนะทุบอะไรขายอ่ะ เฮียเฮียขายอะไรเนี่ย
อ๋อเนี่ยหาเหล็กน่ะ
โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยคอนทออ่ะ
เกาะปะเนี่ยเกาะป้องกันปะเนี่ย
อ่าถ้ากดแล้วก็ต้อง
โอ้ต่อมา
อะไรอะเขาเรียกอะไร
อ๋อเพิ่มกระโดด
คือมาคือรองเท้า
เส้นทางเรืองแสงเพิ่มความไว
รอ แล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
เอาไว้หนีพระเจ้าเลย
อันนี้เหรอ
เนี่ยเมื่อกี้
อ๋อ
ยาครับยาอะไร
อ๋อ
ยาวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัต
มีหดตัวอยาก
โอ
ตภีนี้เฮ้ยนั่นมันกระ
อยาก
้มียาด้วยนะ
จก ใครจะได้เป็น
คนที่เป็นพระเจ้า
นั่นก็คือ
ก็คือ
โอ้
โอเค
ไม่ไงเขาต้องเปลี่ยนพระเจ้าบ้าง
ย
อ่ะฮะ
เขาต้องเปลี่ยนพระเจ้าบ้างไงเออ
ก็ใช่ไง
มาพวกเราสองคน เอาตัวรอดให้ได
Let's go
เฮ้ยพี่พิมพี่พิมพี่พิม
้
อะไร
น้องโฟกัสจะขึ้นไปบนบ้านนะจ๊ะ
มันฟิล์มแอบอยู่
ลองมองไปข้างบนมาสิว่าพระเจ้าจะส่งอะไรมาเนี่ย
แอบอยู่ใต้ต้นไม้นี้แล้วกัน
นู่นพระเจ้าอยู่ตรงนู้นเห็นไหมนี่กัดตรงนี้นะเห็นไหม
เออ
ให้เพื่อนดูดิ นู่นพระเจ้าอยู่นู่นเป็นเกาะ
ฉันนั่งนี้พระเจ้าไม่เห็นหรอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวพระเจ้าไม่เห็นแต่ว่าฉันอะไร
จะลื่นล่วงลงมานั่นน่ะ
ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมาแล้วโอ้เธอเธอเธอต้องหาที่หลบนะเธอ เธอต้องหาทางเข้าบ้านงั้นเขาจะโดนฟ้าผ่าได้นะ
สวัสดีเพื่อนขออยู่ด้วย
เอ้ย เอ้าเมฆค้างเหรอ
อ้าวจริงเหรอ อ้าวไม่ค้างตายแล้ว
โอ้ยพวกเรารอดแล้วเนี่ยพระเจ้าเครื่องพัง
เออ เออเออ
นี่เขาบอกว่าฝนตกอยู่ใต้ต้นไม้
ไม่รู้แต่ฉันอยู่ก่อน
ฟ้าจะผ่าได้นะ สามสองหนึ่งผู้รอดชีวิตมีกี่คน
อ่า
เจ็ดคน
โฟกัสว่าต่อไปโฟกัสไปอยู่บนนั้นถ้าเกิดน้ำท่วมโฟกัสจะไปอยู่บนหลังคา
เจ็ดคน
เหรอเจ็ดคนนะผู้รอดชีวิตโตมีเยอะอยู่นะ
อะไรอะสึนามิเหรอคืออะไร
สึนามิเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยน้ำท่วมพี่ฟิล์มโอ้ดีเลยมันอยู่ใกล้บันไดพอดีเลย
นี่
รอดแล้ว
แบบสุ่มแบบสุ่มคือสึนามิ
โอ
โอ้ย้
ย
อ่ะโฟกัสรอดชิวๆพ่อดูนะ
ว้าโอ้ตึงกายอย่างเท่เอ้ยลอยได้ด้วยอ่ะ
เอ้ยอันนี้พระเจ้าของจริงพระเจ้าพระเจ้ามันก็เป็นพระเจ้าเลย
นี่นะเติมนะ
สึนามิเอ้ย
บ้านนี้เติม
สึนามิมีแถมด้วยเออ
ไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้ฟรี
โอ้ยนี่มีมีมีนี่
โดนไปแถมโดนไปแถม
aftershock
โอ้พ่อดูบ้านดิ
ผมบ้านเกือบพังหมดเลย
ภูเขาไฟ
โอ้ยเธอต้องหาที่หลบนะแต่ดูโอ้ยเธอต้องหลบไปข้างหลังของตรงข้ามกับภูเขาไฟนะเธอ โอ้ย
ยืนตรงนี้เลยละกันยืนตรงนี้เลยละกัน
มาอีกลูกแล้วโอ้ยโอ้ยบ้านเธอพังบ้านเธอพัง
นี่มันลูกชิ้นยักษ์ชัดๆโอ้ย
โอ้เด้อ
เธอขาไม่หักแล้วก็โดดไปอย่างนั้นแหละ โอ้ยพี่ไม่พิมพ์รอดเปล่า
อยู่ตรงนี้ครับโอ้ยไม้ฟาดหัว
สี่ สาม
สาม
อุ้ย
สองหนึ่งโอ้ยโฟกัสตัวแตกนิดนึงโดนนิดนึง
เย่ โอ้ย เฉียดข้างบ้านข้างๆเลยบ้านข้างๆอะเฉียด
โอเค
เรา รอด
ก็เป็นแมปที่ค่อนข้างจะสนุกสนานพอ
ใช่ค่ะทุกคน
สมควรเลยทีเดียวเชียวนะ
ใช่ค่ะทุกคน
เล่นกับเพื่อนก็
มากันได้นะ
ใช่แล้ว
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นไงครับโฟกัสครับ
ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผ
บ๊ายบายค่ะ
ม
แนะนำแมปมาได้นะทุกคน
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดี
ครับ
ครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
มีบางอย่างที่ผมเก็บไว้ในใจ ความในใจที่อยากบอกให้เธอรู้
อยากบอกเธอว่ารัก อยากบอกว่าคิดถึงเธอ อยากบอกว่าเธอเป็นคนคนเดียวของหัวใจ ขอบคุณความรัก เธอเปรียบเสมือน